Culture Fit หรือการที่คนคนหนึ่งจะมีคุณลักษณะที่ตรงกับวัฒนธรรมขององค์กร เป็นสิ่งที่ยังจำเป็นอยู่หรือเปล่า และหากไม่จำเป็นแล้ว เราควรที่จะมองหาคนแบบไหน ที่จะช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เรากำลังสร้างอย่างตั้งใจ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้เราอยู่ด้วยกันพร้อมกาแฟแก้วที่ 190 กับปุ๊บฐานิตานะคะ แหมรู้ตัวอีกทีเราก็จิบกาแฟมาด้วยกันจนเกือบจะครบ 200 แก้วแล้วนะคะ โหนี่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เราต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากๆเลยที่ติดตาม A Cup of Culture มานะคะ หวังว่าจะได้ทั้งเคล็ดลับดีๆในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรไปพร้อมกับคาเฟอีนในทุกๆแก้วเลยค่ะ หนึ่งในเหตุผลที่พวกเราชาว A Cup of Culture มีกำลังใจในการทำพอดแคสต์อยู่ตลอดมา ก็เพราะว่าเราเห็นค่ะว่าปัจจุบันแล้วเนี่ยมีคนและองค์กรที่ให้ความสนใจกับการสร้างวัฒนธรรมองค์กรอย่างตั้งใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจสร้างผ่านผู้นำในองค์กร ผ่านระบบหรือกิจกรรมต่างๆ หรือที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือผ่านการเลือกคัดสรรคนใหม่ๆเข้ามาในองค์กรค่ะ ซึ่งในมิติของการ recruit คนเข้าองค์กรนะคะ หนึ่งในคำถามที่ฮอตฮิตมากเลย ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ culture fit หรือการที่คนคนหนึ่งจะมีคุณลักษณะต่างๆที่ตรงกับวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นอยู่ค่ะ แต่ culture fit ในองค์กรยุคใหม่ยังจำเป็นอยู่จริงหรือเปล่านะ ไม่นานมานี้นะคะ ปุ๊บได้ไปเจองานวิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยของ Society of Human Resource Management หรือว่า SHRM แล้วก็ Harvard Business Review ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ได้บอกค่ะว่าคนที่ใช่สำหรับองค์กร อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ตรงกับวัฒนธรรมของเราแบบ 100% ก็ได้ SHRM และ Harvard Business Review ได้ใช้ Big Data เพื่อวิจัยภาษาที่ใช้ในการปฏิสัมพันธ์ภายในองค์กร ผ่านแอปหรือว่าช่องทางการสื่อสารต่างๆ เช่น Slack และอีเมล และได้ดูรีวิวขององค์กรจาก Glassdoor อีกด้วย ซึ่งงานวิจัยนี้ได้ค้นพบว่าบุคลากรที่มี culture fit สูง จะโตภายในองค์กรได้ง่ายนะคะ แต่ว่าการที่คนคนหนึ่งจะอยู่กับวัฒนธรรมขององค์กรไปได้ตลอดเนี่ย จะไม่ได้จบแค่ที่เรื่องของ culture fit เท่านั้น แต่ว่าจะเป็นคนที่มี culture add ต่างหากค่ะ Culture Add คือการที่องค์กรเอื้อให้คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน เชื่อในสิ่งเดียวกัน และให้คุณค่ากับสิ่งเดียวกัน มาทำงานร่วมกัน โดยที่ให้พื้นที่กับเขาในการที่จะคิดรูปแบบในการทำงานของตนเอง และ contribute การทำงานนี้ต่อองค์กร ซึ่งพอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย จะหมายความว่านิยามของคนที่มี culture add สำหรับแต่ละองค์กรจะแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆ และไม่มีวิธีไหนเลยค่ะที่จะเป็นสูตรสำเร็จให้องค์กรระบุว่าคนคนนี้แหละจะเป็นคนที่จะมี culture add มาให้พวกเรา แต่ถึงจะไม่มีสูตรสำเร็จยังไง เราก็มีเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เพราะงานวิจัยที่ปุ๊บได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ได้เสนอมาเพิ่มว่าคนที่จะสามารถมี culture add ให้กับองค์กรได้ จะเป็นคนที่สามารถปรับตัวตามวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะหาแค่คนที่ตรงกับวัฒนธรรมองค์กรของเรา 100% งานวิจัยนี้นะคะ แนะนำให้องค์กรให้ความสำคัญกับอีก 2 ปัจจัยอื่น ที่สามารถที่จะชี้คนที่อาจจะเป็น culture add ให้กับเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่ง 2 ปัจจัยนี้ก็คือเรื่องของ cultural adaptability และ cognitive diversity ค่ะ 2 สิ่งนี้คืออะไร เรามาจิบกาแฟเรียนรู้กันต่อไปด้วยกันเลยนะคะ ปัจจัยที่ 1 คือเรื่องของ cultural adaptability หรือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆค่ะ บุคลากรที่มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆเป็นอย่างดี จะเป็นบุคลากรที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะภายในองค์กรยุคใหม่ที่มีแนวโน้มในการปรับตัวและขับเคลื่อนกับสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นในกระบวนการคัดเลือก นอกจากการที่เราจะดูแนวโน้มว่าผู้สมัครคนนี้สามารถเข้ากับวัฒนธรรมในปัจจุบันได้ขนาดไหน องค์กรหรือ Recruiter นะคะ ควรที่จะสำรวจดูด้วยค่ะว่า ผู้สมัครคนนี้เคยผ่านสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมามากน้อยขนาดไหน เขาสามารถที่จะปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมใหม่นี้ได้รวดเร็วขนาดไหน และในขณะที่เขาปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมใหม่นี้ เขายังคงความเป็นตัวของตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนค่ะ ซึ่งข้อสุดท้ายนี้นะคะ จะส่งผลไปสู่ปัจจัยที่ 2 ซึ่งก็คือเรื่องของ cognitive diversity หรือการรับรู้และเข้าใจความหลากหลายค่ะ ความแตกต่างทางความคิดและความเข้าใจต่างๆ สามารถที่จะกลายเป็นขุมสมบัติที่สำคัญของทีมได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ต้องการใช้การ brainstorm การสรรหาไอเดียเพื่อสร้างนวัตกรรมหรือวิธีการทำงานใหม่ๆที่หลากหลายนะคะ นอกจากนั้นนะคะ งานวิจัยนี้ยังชี้ว่า องค์กรที่มีความหลากหลายที่ยังคงสอดคล้องกับค่านิยมและคุณค่าภายในองค์กรอย่างชัดเจน มักจะเป็นองค์กรที่ได้รับการประเมินมูลค่าที่สูงอีกด้วยค่ะ การปลดล็อกพลังของ cognitive diversity นะคะ จะสามารถทำด้วย 2 วิธีหลักๆนะคะ ซึ่งก็คือ 1. การสร้าง psychological safety ภายในองค์กร เพื่อเชื่อให้คนภายในทีมกล้าที่จะแสดงความเห็นที่แตกต่าง และมั่นใจได้ว่าความแตกต่างนั้นจะไม่ถูกตัดสิน ซึ่งเรื่องของ psychological safety นะคะ ก็เป็นหนึ่งใน topic ที่พวกเราชาว A Cup of Culture ชอบกันมากที่สุดเลย หากสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมยังไง ก็สามารถที่จะจิบกาแฟแก้วอื่นๆได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ที่จะปลดล็อกพลังของ cognitive diversity ค่ะ คือการที่เราจะส่งเสริมให้คนในองค์กรเนี่ยเชื่อมโยงและสร้างสัมพันธ์กันข้ามทีม เพื่อที่จะให้การเชื่อมโยงและความสัมพันธ์เหล่านี้ เปิดมุมมองและวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ แบบ cross functional ค่ะ งานวิจัยได้แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าในการบริหารองค์กรที่มีความหลากหลายสูง ผู้นำควรที่จะสังเกตแล้วก็สลับไปมาระหว่างการใช้ความหลากหลาย และความเป็นหนึ่งเดียวในช่วงเวลาที่เหมาะสมค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในช่วงเวลาที่เราต้องระบุปัญหาหรือว่าช่วงที่เข้าใกล้เดดไลน์เนาะ บางครั้งผู้นำอาจจะต้องใช้ความเป็นหนึ่งเดียวนำพาทีมสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างชัดเจน แต่ในช่วงเวลาอื่นๆ อย่างเช่นช่วงที่เราอยากที่จะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมความเป็นนวัตกรรม ส่งเสริมการระดมไอเดีย ความหลากหลายนี่แหละค่ะจะชูโรงขึ้นมาเป็นพระเอกนางเอกที่ผลักดันไอเดียใหม่ๆ ล้ำๆมาให้องค์กรค่ะ วัฒนธรรมองค์กรที่ดีและแข็งแรง จะไม่ใช่วัฒนธรรมที่มีเพียงแค่คนที่คิด เชื่อและทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่จะเป็นวัฒนธรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาและสรรหาไอเดียแปลกใหม่ ด้วยพลังของความแตกต่างหลากหลายที่มีอยู่ในตัวของเราทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในการคัดสรรคนใหม่ๆเข้าองค์กร อย่าลืมเช็คเรื่องของ cultural adaptability ผ่านการดูประสบการณ์ในการปรับตัวเข้าหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ของคนที่เรากำลังคัดสรรอยู่นะคะ และเรื่องของ cognitive diversity ที่จะเป็นที่มาของแนวคิดใหม่ๆ ที่จะเพิ่มความหลากหลายในองค์กรด้วยค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนสนุกกับพลังของความแตกต่างหลากหลายนี้นะคะ เพราะไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะคะ กาแฟแก้วนี้หมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่แก้วหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.